เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ ผมให้ชมพระเครื่องในรายการที่มีความสำคัญและได้รับความนิยมมากๆอีกหนึ่งองค์เกจินะครับ นั่นก็คือพระผงองค์หลวงปู่ผางจิตตคุตโตนะครับ วัดสระจันทราวาสนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อผงสีขาวด้านหน้านะครับ ประทับรูปเหมือนองค์หลวงปู่ผางจิตตคุตโตนะครับ ครึ่งองค์ปรากฏอักขระยันต์อยู่สี่อักขระยันต์และจะรึกข้อความด้านล่างหลวงปู่ผางจิตตคุตโตนะครับ พลิกไปด้านหลังนะครับ ประทับนะครับเครื่องอัฐบริขารองค์หลวงปู่ที่ตรงกลางนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระสายกรรมฐานหรือพระสายธรรมยุทธ์วัดป่านะครับ องค์หลวงปู่ผางเป็นพระสายองค์หลวงปู่มั่นจิตตคุตโตนะครับ ดังนั้นจะมีเครื่องอัฐบริขารที่ด้านหลังของ วัตถุมงคลของท่านนะครับ จะรึกข้อความวัดสะจันทราวาสนะครับ มียันปรากฏอยู่ด้านล่างสองแถวนะครับ ที่เห็นเป็นอักขระยันอยู่ที่ด้านล่างนะครับ มีความคมชัดงดงามนะครับ และก็เข้มขลังด้วยบารมีองค์หลวงปู่ผางจิตตคุตโตนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ